ดีครับอยู่ช่อง Pak studio เหมือนเดิม วันนี้ เรามีของ มาแกะกัน <laughs> หลังจากไม่ได้ทำคลิปแกะมาหลายสัปดาห์ เพราะว่าตังหมดนั่นเองครับผมช่วงนี้ก็แน่นอนครับ กอดมาม่ายังกับเพื่อนรัก อันนี้เป็นของที่ผมสั่งพรีไว้กับทางค่ายฟินิกนะครับผม เมื่อเดือนต้นเดือนนะครับที่เขาเปิดให้พรีของกัน แล้วก็นี่ล่าสุดก็เพิ่งเปิดให้พรีกันแล้วเพื่อนๆโดนชุดไหนบ้างอ่ะมาคอมเมนต์บอกมาหน่อยเนี่ยผมโดนไปหลายชุดเหมือนกันนะคนชนเทพอะไรพวกนั้นแหละ <laughs> โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาแกะกันดีกว่า โอเคนี่คือของที่ผมสั่งมาเนาะนั่นก็คือ box set ฤดูฝนนะครับผมที่ได้สั่งมา ซึ่งแน่นอนผม ชอบเรื่องนี้มากเลยนะ ภาพมันสวยมาก นะออกมานานแล้วด้วยที่เป็น The Movie นะถ้าใครยังไม่หาดูก็แนะนำนะครับว่า อย่าพลาดเรื่องนี้นะครับผม สนุกมากนะครับ แล้วก็นี่ box set ก็เพิ่งออกมาด้วย แกะไม่ถนัดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เป็นไรเละไปหน่อย ก็ช่วงนี้นะครับผมโควิดระบาดเนาะก็ทุกคนระวังตัวด้วยนะครับ <laughs> ติดวันละหลายพันเหลือเกิน ปุ๊บ อู้บัวชัว เอามีดออก โอ้โห อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ฟินิกก็แถมแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้อธิบายไปเล่มๆเลย โอเคโอเค พับเก็บไปก่อนแต่สวยดีนะผมชอบ อุ้ย คลิปหน้าเดี๋ยวมาทำรีวิวดีกว่า โอ้หนากว่าของยูเนมมากเลยนะเนี่ย ของยูเนมแบบเหมือนกระดาษ <laughs> กระดาษ A4 กระดาษมาพับมาพับมาพับกันแล้วมาต่อเป็นบล็อก นี่สิที่เขาเรียกว่าบล็อก อุ๊ยคุณ นะครับมาดูความทุรักทุเลของผมเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีสัปดาห์ไหนที่ไม่ทุรักทุเลนะครับ แน่นอนครับบ่นทุกวันขาตั้งก็ไม่ซื้อสักที ไม่นะ ตำหนิหรือเปล่าเนี่ย อ้าวไม่ใช่ อู้หนามากเลยอ่ะ สวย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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ตั้งถ่าย ว้าว โอเค หลังจากแกะเสร็จแล้วนี่ก็คือ box set นะครับผม ฤดูฝน ฉันมีเธอนะครับ สวยนะครับ สวยงาม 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 สวยงามมากๆ ในนี้มันก็จะมีแถมโปสการ์ด1ใบนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ราคาอยู่ที่ แป๊บนะครับ595 บาท ก็แพงไปนิดนึง แต่ว่า คุณภาพโอเคมากเลยนะครับผม แข็งแรงมาก หนามาก แล้วก็หนักมากด้วย <laughs> เดี๋ยวเรามาทำรีวิวกันสัปดาห์หน้าดีกว่านะ เพราะผม มีเล่ม1อยู่ เดี๋ยวก็มาทำรีวิว แล้วก็มีปก limited นะครับผม เรื่องนี้มีเล่ม1มีปก limited ด้วยนะ ออกมานานละ รู้สึกก็น่าจะของหมดตลาดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเทียบด้วยระหว่าง ไอ้ box set ตัวนี้กับของ Your Name ตัวก่อนหน้านู้นที่ออกมานานแล้ว ว่าความต่างและคุณภาพมันต่างกันมากไหม เอ้ย มันต่างกันมากแหละ <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้ และนี่อะไรล่ะเนี่ย มันคลิปมันจะดูสั้นๆไปปะเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร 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 โอเค และนี่ก็คือ ทั้งหมดของคลิปนี้แล้วล่ะครับผม วันนี้ก็คือเรา มาแกะ กล่องกันเล่นๆ ที่จริงยังมี กล่อง เยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ของยังไม่มาส่ง แต่ผมสั่งไปเยอะมากเลยสัปดาห์เมื่อเดือนก่อน ผมชอบดองมาเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันทีเดียว ครึ่งนึงในนั้นเป็นลักพิมพ์หมดเลยนะครับผม มารอดูกันนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ไปด้วยนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เจอกันครับผม